ตามตำนานปู่อือลือที่เกี่ยวข้องกับบึงโขงหลงนั้น เชื่อว่าเกิดจากการล่มเมืองของพญานาคราช ซึ่งเกิดจากความรักที่ไม่สมหวังระหว่างพญานาคกับมนุษย์ทำให้เมืองที่เจริญรุ่งเรืองล่มสลาย บริเวณแห่งนี้เดิมเป็นที่ตั้งเมืองชื่อรัตตภานคร มีพระอือลือราชาเป็นผู้ครองนคร มเหสีชื่อนางแก้วกัลยา มีพระธิดาชื่อพระนางเขียวคำ ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา มีพระโอรสชื่อเจ้าชายฟ้ารุ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้ และมีรูปงามด้วย ขณะประสูติมีท้องฟ้าสว่างไสว ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับนาครินทรานี ซึ่งเป็นพระธิดาของพญานาคราชแห่งเมืองบาดาล ที่แปลงกายเป็นมนุษย์ การอภิเษกสมรสจัดกันอย่างมโหฬารทั้งเมืองบาดาลและเมืองมนุษย์ทำอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืน เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างพญานาคราชกับพระเจ้าอือลือราชาในโอกาสนี้ด้วย ทั้งสองอยู่กินกันมาเป็นเวลาสามปี ก็ไม่สามารถจะมีผู้สืบสายสกุลได้ จึงทำให้ความเศร้าโศกเสียใจกับทั้งสอง ต่อมาเจ้าหญิงนาครินทานีล้มป่วยลง ทำให้ร่างกายของนางที่เป็นมนุษย์กลายเป็นนาคตามเดิม โดยข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกรุงรัตตภานคร และถึงแม้นางจะร่ายมนต์กลับเป็นมนุษย์ ประชาชนและพระเจ้าอือลือก็ไม่พอใจจึงได้ขับไล่นางรินทรานีกลับสู่เมืองบาดาลดังเดิม โดยได้แจ้งให้พญานาคราชมารับตัวก่อนกลับ พญานาคราชได้ขอเครื่องกุฏภัณฑ์ของตระกูลคืน แต่พระเจ้าอือลือราชาไม่สามารถคืนให้ได้ เนื่องจากนำไปแปลสภาพเป็นอย่างอื่น ทำให้พญานาคราชกลิ้วมาก และประกาศว่าจะทำลายเมืองรัตตภานคร และจะให้เหลือเอาไว้เพียงสามวัดเท่านั้น หลังจากพญานาคราชกลับไป ในตอนกลางคืนพญานาคราชได้ยกไพร่พลมาถล่มเมืองรัตตภานคร และประชาชนก็ไม่มีใครรอดพ้นจากฤทธิ์นาคได้ พอนางนาครินทรานีทราบข่าวก็ขึ้นมาตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่งจนถึงแม่น้ำสงครามก็ไม่พบจึงกลับเมืองบาดาล เมืองรัตตภานครได้ถล่มเป็นบึงหลงของ ต่อมานานเข้าคำพูดก็กลายเป็นโขงหลง และวัดที่เหลือสามวัดก็คือ วัดดอนแก้ว วัดดอนโพ และวัดดอนสวรรค์ ทางที่นางนาครินทรานีตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่งคือ ห้วยน้ำเมา ส่วนพระอือลือราชาไม่ได้สิ้นพระชนม์ไปกับเหตุการณ์นี้ด้วย แต่ถูกพญานาคราชจับตัวไว้พร้อมกับสาปให้พระอือลือราชากลายร่างเป็นนาคเฝ้าอยู่ในบึงโขงหลงชั่วนิจนิรันดร์จนกว่าจะมีเมืองเกิดขึ้นใหม่ ในดินแดนแห่งนี้จึงจะล้างคำสาปของพญานาคราชได้